ค่ะ มาอีกแล้วจ้า คนไทยไม่ให้สวัสดีไม่รู้จะให้ทำอะไรเนาะทุกคนเนาะเป็นมารยาทที่ดีของคนไทยค่ะ โอ้ยนั่งทับเสื้อทุกคนหายใจไม่ออก เพีย เมนูนำเสนอขาหมูค่ะขาหมู วันนี้กิน เขาเรียกว่าอะไรข้าวขาหมูค่ะทุกคน ซ้ายหมู อาหารลดน้ำหนักทุกคนซ้าย ซ้ายมือขวามือมีแต่หมู นี่กับน้ำพริกกะปิค่ะ เราชอบกินข้าวขาหมูกับพริกกะปิทุกคน โอ้ยน้ำลายไหล ลงมือทานกันเลยค่ะ ทุกคนเสียงทีวีดังมากเลย หวังว่าคงจะไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะทุกคนยังไงก็อย่า ต้องขออภัยเพื่อนๆเนาะกลัวเพื่อนๆรำคาญ เดี๋ยวเอานี้มาก่อน ทุกคนจ้า เนี่ยของอร่อยนี้ทำไมมัน เดี๋ยว ทำไมมันอ้วนเนาะทุกคนเนาะ ของอร่อยอร่อย ทีวีเสียงดังดังทุกคน กลัวติดลิขสิทธิ์จังเลยเนี่ย กินตั้งนานแล้วมาติดลิขสิทธิ์นี้เสียความรู้สึกเนาะทุกคนเนาะ อุตส่าห์ยอมอ้วนยอมลงทุนเนาะทุกคนว่าไหม ปกติเราไม่ค่อยชอบพูดเวลากินทุกคนเราพยายามพูดกลบเกลื่อนเสียงทุกคนนะ กลบเกลื่อนเสียงเพื่อที่จะไม่ให้เสียงเข้า น้ำพริกกะปิ กล้องชัดไหมเนาะทุกคนวันนี้ทำไมรู้สึกว่าจะมีแต่อุปสรรคทุกคนต้องขออภัยด้วยนะ เนี่ย ต้องขออภัยด้วยค่ะทุกคน มาค่ะหิวก็หิวกว่าจะได้นะทุกคนไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคนคลิปก็ไม่ดังไม่ปังทุกคนโอ้ยบ่นแล้วบ่นอีกเนาะ กว่าจะได้แต่ละคลิปไม่ใช่เรื่องง่ายทุกคน อืม signature ของเรา อืม ผักชีกับน้ำพริกกะปิเข้ากันเข้ากัน ชอบมากทุกคนผักโปรด กับถั่วนะคะ ผักโปรดของเราก็คือผักชีถั่วฝักยาว แล้วก็ถั่วพู อืม อืม ผักเพียบค่ะทุกคนผักเพียบ มะระก็มี โอ้ยเสียงทีวีดังๆทุกคน เราเป็นกังวลจังเลย กินไม่มีความสุขเลยทุกคน อืม ผักชีที่นี่ไม่ค่อยฉุนเหมือนบ้านเราค่ะ มันอยู่ที่อากาศเนาะทุกคนเนาะ น้ำลื่นคอค่ะ ต้องขออภัยในเสียงจิบจับนะทุกคน ฟันเราไม่ค่อยดีเราชอบดูดปากทุกคน เราซื้อเรา กินยังไงดีทุกคน ทุกคนรู้ไหม ขนาดนี้กำลังดี เราไม่ชอบแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ กึดกึดกำลังดีทุกคน เราไม่ชอบแบบว่านุ่มมากกับทุกคนละลายในปากอะไรเงี้ยเราไม่ชอบเลยค่ะ อุ้ยหามีดก่อนทุกคน <coughs> เนาะชอบใครชอบมันไม่ว่ากันค่ะทุกคน เราชอบกึดกึดกึดเคี้ยวแล้วกึดกึด เวลาช้อนกระทบกระชามทุกคนเสียงดังดังต้องขออภัยด้วยค่ะ อืม อันนี้เก็บไว้หมัก มีผักบุ้งลวกอ่ะ ลืมไป มัวแต่กิน มัวแต่กินมันมัน อืม ที่เสียงจิบจับนี่คือหุบปากไม่ลงทุกคนเผ็ด <coughs> ว้าย เผ็ดค่ะทุกคน ขอกินน้ำหน่อยค่ะ เมื่อกี้น้ำหยดลงไปนิดหนึ่ง ไม่เป็นไรค่ะ กั้นชีลาวกรอบมาก มีผักดองด้วยค่ะ กระเทียมป่า กระเทียมป่าดองจ้า เราจะติดเหลืองเพราะเสียงโทรทัศน์นะคะทุกคน ทุกคนพูดไม่ออก เงียบไปเลย นี่ signature เชื่อไม่แหลกทุกคน เมื่อกี้ว่าจะจบคลิป หาคอนเทนต์ทุกคน ทำไมของอ้วนๆนี่อร่อยเนาะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ